ครับ อีกคลิปนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องให้น้ำด้วยนะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสดีนะครับ มา เที่ยวทะเลน้ำจืดทางกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ การท่องเที่ยวทะเลในครั้งนี้นะครับ แม่ปูก็นั่งอยู่หลังรถนะครับ จุดตรงนี้เขาเรียกเอิ้นว่าหาดดอก แหลมบ่ แหลมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ทางนี้สิเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันออก ตรงนี้ก็สิเป็นไดโนเสาร์นะครับ ฟังเนี่ย นะครับ ถ้ามาจากเมืองอุดรสิมาจากเส้นพุ่นนะครับ มา ถนนเส้นนี้เป็นถนน แล่นอ้อมแหลมนะครับสะพานเทพสุดาอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ เฮาสิอยู่ ฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นปลายเขื่อนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิเป็นหาดนะครับ ลักษณะก็มีคนนั่ง ท่องเที่ยวนะครับคล้ายๆพัทยา2ทางภูเวียงนะครับ ชมบรรยากาศ ตอนนี้เด็กน้อยก็ลงเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำทะเลน้ำจืดนะครับ เด็กน้อยมี พี่นึงนะครับ พี่นึง มาเบิ่งนะครับบรรยากาศ น้ำก็เป็น ก็ถือว่าบ่สกปรกนะครับ พี่เปา พี่หนึ่งผมพี่หนึ่ง อันนี้กัปตันครับกัปตัน เป็นไงสนุกไหม สนุกไหมชอบไหม ชอบโอ้อย่าลงไปลึกนะพี่หนึ่งอย่าลงไปลึกลูก ไม่ลึกมันนั่น เพราะว่าตรงธงแดงนะเขาห้ามลงไปนะครับมันลึก เด็ก จะเกินนั่นอย่าลงไปลึกลูก มันลึกมันจะเป็นลึกๆลงไปนะครับ ชมบรรยากาศผู้ละบางคนเล่นครับเต็มเลยตอนนี้กับประมาณเวลาประมาณ 5:10นะครับ อากาศกำลังดีนะครับ มีสปีดโบ๊ทน้ำนะครับเนี่ย ก็มีคนขี่อยู่ครับ ที่เห็นไกลๆเนี่ยเป็นแพเขาสิเช่าเป็นชั่วโมงนะครับแพ ล่องนะครับ ฝั่งทางพุ่นสิเป็นฝั่งแพนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง เล่นท่องเที่ยวเขาสิแบ่งโซนอยู่ครับ อีกฝั่งตรงข้ามทั้ง สะพานเทพสุดานี่เป็น แหล่งน้ำแหล่งประมงนะครับ ชมบรรยากาศ ช่วงสงกรานต์ช่วงหน้าเทศกาลช่วงนี้ก็มีคนมาเล่นหลายนะครับ ผู้ใดอยากมาเล่นก็เชิญได้นะครับในช่วงนี้ พอได้เล่นคลายเครียดคลายร้อนนะครับ อันนี้สปีดโบ๊ทครับนะเขากำลังสิแต่ คนละ100บ่เขาว่า คนละเท่าใดผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอัน ขี่สปีดโบ๊ทแบบจานน่ะเขาว่าคนละ100นะ3คนนะครับขี่ สิแม่นประมาณนี้ครับ ห่วงยางนี่ก็ ของพี่หนึ่งกี่บาท30รวมเบิดนี่160รวมนะอันนี้50สองอันนี้50อันนี้อันละ30ยืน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 จะถ่ายรูปยืนจะถ่ายรูปยืน โอ้ มองกล้องหนึ่ง สองกัปตันสองเป้า หนึ่งสอง สาม โอเค อย่าไปลงลึกนะลูกมาแล้วสปีดโบ๊ทมาแล้ว มาแล้วครับสปีดโบ๊ทมันมีเรือพร้อมนะครับ โอ้น้ำมูกกับสปีดโบ๊ทครับอ๋อนะครับเห็นไกลๆอยู่กล้อง มาแล้วครับ สุดลูกหูลูกตาครับ คนเที่ยวก็เที่ยวไปเต็มนะครับ แหลม นะครับแหล่งท่องเที่ยวเขาว่าแหลมแหลมแหลมอะไรนะ แหลมอะไรนะเปาตรงนี้ แหลมอะไร
แล้วโดนวิ
แหลมโนนวิเศษใช่ไหม แหลมโนนวิเศษ ขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เห็นไหมมีสปีดโบ๊ทครับนะเรือสปีดโบ๊ทนะ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ในการพักผ่อนเล่นน้ำนะครับ คล้ายๆกับทะเลพุ่นมาแล้วครับนั่นนะครับ อันที่เป็นจานสามเหลี่ยมนะครับพูดแล้วเปิดพูดละ คนเต็มลำเลยครับพูดละ แม่มันแบบหมุนไป กลัว แม่ ไปแล้วครับ
มันเริ่มลึกแล้วนะมันเข้าเอวพี่แล้วนะ เข้าเอวพี่แล้วนะ กัปตันน้อง
ดูแลน้องนะน้อง อันตรายด้วยดูแลน้อง ยิ่งช่วงนี้มีข่าวเด็กจมน้ำกันอยู่ อันตรายนะครับไปเล่นน้ำนี่เพราะว่าน้ำมันมืดเรามองไม่เห็น เราจะต้องดูแลเด็กให้ดีๆนะครับในการเล่นน้ำ อันตรายเสี่ยงนะครับเสี่ยงสูง สองคนเนี่ยถ่ายรูปหน่อยมองกล้องหนึ่งสอง สองครับ ลึกแล้วนะ
ระวังเหล็กฟาดหน้า
โอเค เดี๋ยวเราไปดูเขาเอาอย่างมากินนะครับหม้อเนี่ย กับข้าว มีหยังเนี่ยส้มตำ มีส้มตำ ส้มตำ แม่ปูสิตำเอง ใส่ปลาเผาเจ้า
ปลาเผาไม่มีจ้าไม่ได้ซื้อ
ปลาเผาก็ได้ซื้อมาครับ กินแต่ส้มตำครับ อันนั้นขยะได้น่ะอ๋อนี่มีกับข้าวตัวนี้อันนั้นขยะเนี่ยที่จะไปเทเอาไปทิ้ง เด้ บักซีดาพะยอุ่น แตง อันนี้น้ำแข็งนะครับเดี๋ยวไปซื้อ
มีด
มีดมีบ่ โอเคครับนี่คือกับเก่าของเขาครับเดี๋ยวไป เบิ้งปลาเผาครับไปเบิ้งนั่นอีกเทียนะครับมันมีขายอยู่ครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆมาแล้วครับโอ้จานบินมึงครับพวกเราเฮ้ยบางคนคน พิว ปลาเจิด แน่นอนเหรอวะ ทะเลมีแบบไหนอยู่นี่ก็มีแบบนั้นเลยฮะ ซ้ำกันกับทะเลแล้วมีเจ้าหน้าที่นำนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะขี่รถตรวจตาอยู่ตลอดนะครับเรือเจ้าหน้าที่นะครับนะ เป็นเรือเจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจตา ความปลอดภัยให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับ เขาจะขี่ตรวจตานะครับเป็นเรือเจ้าหน้าที่นะครับสังเกตแล้วจะเป็นเรือเจ้าหน้าที่ โอ้เห็นไกลๆคนเห็นไหมครับ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ นะ พี่หนึ่งยิ้ม พี่หนึ่งยิ้มยุ่มๆเลยเพราะว่าถูกใจ ถูกใจนะ โอเคครับสวัสดีครับ